สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยออกกำลังกายและกำลังจะเริ่มออกกำลังกายอาจจะมีข้อสงสัยว่าควรจะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไงดี อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เกิดผลดีกับร่างกายแต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยออกกำลังกายและกำลังจะเริ่มออกกำลังกายอาจจะมีข้อสงสัยว่าควรจะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไงดีก่อนเริ่มออกกำลังกายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวควรเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อคัดกรองความเสี่ยงและตรวจหาปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการออกกำลังกายรวมถึงปรึกษานักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อวางแผนและออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตนเองครับการวางแผนหรือออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับแนะนำให้วางแผนหรือออกแบบโปรแกรมโดยเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆเพื่อให้สามารถทำได้จริงเช่นอาจจะเริ่มจากวันละ 5-10 นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นเมื่อร่างกายสามารถปรับตัวได้และแข็งแรงขึ้นนอกจากนี้ยังควรออกกำลังกายให้เป็นนิสัยครับโดยอาจจะวางแผนการออกกำลังกายให้อยู่ในช่วงเวลาเดิมของแต่ละวันเพื่อให้เกิดความสะดวกในการออกกำลังกายซึ่งจะทำให้สามารถออกกำลังกายได้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกายนะครับควรออกกำลังกายให้มีความหลากหลายเพื่อให้เกิดความสนุกสนานไม่เบื่อหน่ายรวมถึงออกกำลังกายให้ครบทุกรูปแบบการออกกำลังกายแบบ Aerobic Exercise เป็นการออกกำลังกายเพื่อพัฒนาระบบหายใจและไหลเวียนเลือดเช่นการเดินการวิ่งการว่ายน้ำการปั่นจักรยานหรือการเต้นแนะนำให้ทำอย่างน้อย 20-30 นาทีต่อวัน 3-5 วันต่อสัปดาห์หรือสะสมให้ได้ 150 นาทีต่อสัปดาห์ครับ Resistance Exercise การออกกำลังกายแบบมีแรงต้านหรือที่เรามักได้ยินว่า Weight Training ครับเป็นการออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยเน้นที่การฝึกกล้ามเนื้อมัดหลักเช่นอกหลังไหล่ขาแขนและลำตัวครับแนะนำให้ทำ 2-3 วันต่อสัปดาห์ Flexibility Exercise หรือการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อรวมถึงเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของข้อต่อแนะนำให้ทำอย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์โดยเน้นที่กลุ่มกล้ามเนื้อหลักเช่นกันครับการออกกำลังกายทั้ง 3 รูปแบบควรทำให้ครบในแต่ละสัปดาห์นะครับโดยทุกครั้งก่อนเริ่มออกกำลังกายควรมีการอบอุ่นร่างกาย 5-10 นาทีเริ่มจากการขยับร่างกายช้าๆและยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อมให้ร่างกายและหลังจากการออกกำลังกายทุกครั้งควรมีการคลายอุ่นร่างกายหรือคูลดาวน์ 5-10 นาทีโดยการค่อยๆลดระดับความหนักของกิจกรรมลงและจบด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกครั้งครับสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกายนะครับควรออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่หักโหมเพราะอาจส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บจนต้องหยุดพักและขาดความต่อเนื่องในการออกกำลังกายถึงขั้นเลิกออกกำลังกายในที่สุดครับ